สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องโค้ชเทน Family เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเมื่อกี้เมื่อกี้ผมอันนี้เราถ่ายสองคลิปมาเลยนะครับอ่าเมื่อกี้เราไปทานอาหารคาวมาแล้วเดี๋ยวนี้เรามาทานอาหารหวานนะครับ อันนี้นะครับร้านอ่าร้านป๋องแป่งนะครับ เป็นร้านดังในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นร้านพวกแบบน้ำเต้าหู้นุ่งขนมปังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ลิ้มรสกันนะครับ ว่าอร่อยมากแค่ไหนนะครับนี่นะครับถือว่าเป็นคลิปที่สองของเดือนนี้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ
น้องขอโทษนะอันนั้นมันคือของเทน
นมมีน้ำหรือนมไม่รู้อะ
ไม่หมายถึงนมไม่ของมึงของมึงกินได้ไหม
อ๋ออันนี้ของเทนเหรอกินได้กินสิชิมสิกินทุกอย่าง
อ่า อันนี้เป็นนมไต้หวันนะอ่าอะไรนะตากล้องลืมแล้วเมื่อกี้
ของไต้หวัน
หวานน้อย รสชาติก็จะอ่า จะจืดอ่าหวานค่อนข้างน้อยเหมือนที่ชื่อเหมือนที่บอกว่าหวานน้อยนะครับนมก็จะเป็นสไตล์แบบไต้หวันเลยนะครับ
อ่า
ก็จะจืดๆนะครับ
ร้านชื่อร้านบอกไปแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วตอนในคลิป
ขยับหน่อยนะให้ไม่นิ่งอยู่เลย การที่สุดต้องขยับด้วยนะ
มา อันนี้เป็นเฉาก๊วยนมสดโอวัลติน นี่
ภูเขาไฟใช่ไหม
ภูเขาไฟโอวัลตินอยู่ตรงนั้น จบภูเขาเขาแล้วอะ
ไต้หวันก็หวานเจี๊ยบไปนะไม่หวานน้อยนะ
รสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับอ่าเฉาก๊วยกับโอวัลตินก็มีความเข้ากันได้ดีนะครับ อีกสักนิดนึงนะครับ
แต่กล้วยเข้ายังคนยัง
ใช้ได้เลยครับ
อ่ะอยากได้
อืมนี่อันนี้เป็นขนมปังปิ้งนะครับเนยนม มาชิมกันเลยดีกว่า ขนมปังเนยนมปิ้งมาพอดี เนยนมใส่กันเข้าได้พอดีนะครับเอาขนมปัง ปิ้งไม่แข็งจนเกินไปปิ้งมามีความนุ่มมีความหนึบนะครับ
อันนี้นมสดนมยี่ห้ออะไรเนี่ย
อร่อยเลยครับ จะไม่รู้ไหมล่ะครับ เรารอเมนูสุดท้ายนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นไมโลเย็นนะ พูดง่ายๆเลย อ่าปกติ คนก่อน
จะลอกลั่นทำไมวะ
ว่าแต่ไมโลจำหน้าไม่ไม่เหย่เก
ไมโลก็คือนมก็คือไมโลปกติ
เอาแต่เปรียบเทียบกันดิ
เป็นอ่าเป็นไมโลปกตินะครับรสชาติก็หวานๆก็เหมือนทั่วไปที่เรากินอ่ะที่เราเคยกินกันนะครับ ก็
ไม่
รสชาติทุกอย่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวปิดท้ายขนมปังหนึ่งชิ้นครับ
กินเก่งมากเลยนะโค้ดดูสสวาปาม
อย่าไปพูดอย่างนั้นตัดออกตัดออก
มันได้ยินอยู่ที่หูคุณนะ
แล้วที่ ก็ตอนนี้เราได้ทานทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านป๋องแป๋งนี่ถือว่าเป็นร้านขนมหวานที่รสชาติดีพอสมควรเลยนะครับ อ่าร้านนี้ผมให้ทุกเมนูเนี่ย ห้าจับนะครับรู้สึกว่ารสชาติทุกเมนูเนี่ยอร่อยมากๆอ่าการลงกินกันลงตัวนะครับ สามารถกินหลังอาหารคาวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากปิดเราจะมาปิดคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ชเทน Family ถึงพัน sub นะครับ เดี๋ยวปลายเดือนธันวาคมนี้จะมีคลิปพิเศษอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ